ไข้ขึ้นอีกละ
นั่นล่ะย้านมันไข้ขึ้นนั่นล่ะ
ไม่หลายหรอก
โอ้ฮ้อนมีมีอยู่
อืมอืมอืมกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
โอ้โอ้เขาเจ้าออกตินี่
กลับบ้านเราแล้ว
ออกแล้ว
อย่าไห้ อย่าไห้
ฮอดบ้านเช็ดตัวอีกลูกหลาน เขาให้เช็ดอย่างเดียว
ครับ กินยาเด้อ มื้อแลงกินข้าวบ่แม่
บ่
มันเจ็บคอมันน่ะ
อืม
พ่อหนูต้องกินข้าว
ง่วงนอนตั่วน่ะ
อืม
หือ อย่าไห้นะลูกนะ อย่าไห้เด้อ
ครับ
หนาวบ่แม่ มันหนาวบ่
ฮะ
อากาศเย็นบ่
บ่ฮ้อน
ร้อน
อืมเนี่ย
อืม อืมอืม
ติดไว้ให้ลูกหล่ะ
แม่กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว
ก็สิฮอดบ้าน
บ่ต้องนอนโรงหมอเนาะ กลับบ้านเนาะ
โรงพยาบาลโรคหลาย
อืม
พอฮ้อนปั๊บอะเขาให้เช็ดตัวเลย เช็ดอย่างเดียว
ครับ
ยาตู้ผสมน้ำ เอาให้กินแล้วเอาใส่ใส่ตู้เย็นทันที
ครับ โอ้ เดี๋ยวหายนะลูกนะ เดี๋ยวหายนะ กลับบ้านไปนอนนะ กินยานอนนะลูกนะ
หนาวบ่ ต้อง ต้องหนาวสิ
หนาวอะน่ะ
ต้อง
มันเพลียเด้ล่ะ
แค่ถามพวก ปวดแขน
แม่
อืม
กลับแล้วบ่
เออ
นอนไป
อืม เพลียดี